นึกถึงช่วงเวลาที่ Alfa Romeo ถือครองใจผู้ชื่นชอบรถยนต์ยุโรปด้วยความสวยงามที่ไม่มีวันล้าสมัย เตรียมใจรับข่าวดีที่น่าตื่นเต้น Giulia และ Stelvio Quadrifoglio กำลังจะกลับมาผลิตอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นแค่การต่ออายุชีวิต ให้กับรถรุ่นคลาสสิกเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการต่อสู้ระหว่างการรักษาประเพณีแบบดั้งเดิม กับการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของยานยนต์ ไฟฟ้าหากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถสมรรถนะสูงสายอิตาเลียนเนื้อหานี้จะทำให้คุณเข้าใจเบื้องหลังเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น Alfa Romeo ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ทั้ง Giulia และ Stelvio จะยังคงอยู่ในสายการผลิตต่อไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับการกลับมาของตัวแรง Quadrifoglio ที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในปีหน้ารถทั้งสองรุ่นนี้จะยังคงใช้พื้นฐานวิศวกรรมจอร์จิโอเดิม ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสมรรถนะสูงสุด ช่วยให้รถเร็วแรงแต่ยังคงความสบายในการขับขี่แต่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ในอนาคตรุ่นใหม่ของพวกมันจะเปลี่ยนไปใช้พื้นฐานวิศวกรรมจาก Stellantis แทน พร้อมกับขุมพลังไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ หากคุณยังใหม่กับโลก ยานยนต์ลองนึกภาพพื้นฐานวิศวกรรมนี้ เหมือนกับโครงกระดูกของรถยนต์ มันกำหนดทุกอย่าง ตั้งแต่การขับเคลื่อนไปจนถึงความปลอดภัย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบกับการสร้างบ้าน พื้นฐานจอร์จิโอคือการวางเสาเข็มที่แข็งแรง เพื่อรองรับความแรงของเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบ วี หก ที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่กี่วินาทีเหมือนกับบ้านที่สร้างบนฐานรากมั่นคง จึงทนทานต่อพายุ แม้ Giulia จะโลดแล่นอยู่ในตลาดมานานเกือบ สิบ ปีแล้ว แต่มันคือสปอร์ตซีดานที่สวยไร้กาลเวลาแห่งวงการยุโรป ลองนึกถึงเส้นสายโค้งมนที่ดูหรูหรา แต่ไม่เกินเลยผสมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องราวกับดนตรีคลาสสิก เดิมที Alfa Romeo วางแผนจะยุติสายการผลิตภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แต่ล่าสุด บริษัทตัดสินใจขยายเวลาออกไปอีก สอง ปี โดยจะยังคงผลิตที่โรงงานคาซิโนในอิตาลี ซึ่งเป็นฐานการผลิตหลักของแบรนด์มายาวนานที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การเลือกผลิตต่อที่อิตาลีไม่ใช่แค่เรื่องความภาคภูมิใจในชาติ แต่ยังช่วยรักษาจำนวนงานและเศรษฐกิจท้องถิ่นไว้ด้วย ในขณะเดียวกัน Stelvio เอส ยู วี รุ่นที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานวิศวกรรมเดียวกัน ก็จะเดินสายการผลิตต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เช่นกันทั้งคู่พัฒนาขึ้นบนโครงสร้างจอร์จิโอแพลตฟอร์มที่เกิดจากการลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านยูโรในยุคของเซอร์จิโอ มาชันอดีต ซี อี โอ เอฟ ซี เอ ผู้ล่วงลับ ซึ่งถือเป็นมรดกสำคัญของยุคทอง Alfa Romeo เพื่อให้คนที่เพิ่งรู้จักเข้าใจง่ายขึ้นลองคิดถึงจอร์จิโอแพลตฟอร์มว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยให้รถเล็กแต่แรงไม่ว่าจะเป็น Giulia ที่เหมาะสำหรับการขับทางไกลหรือ Stelvio ที่เต็มเปี่ยมด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ ห่อขับขี่เช่นระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ปรับตัวตามถนนนี่คือสิ่ง ที่ทำให้ Alfa Romeo แตกต่างจากคู่แข่งในยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Audi มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นอารมณ์ และความหลงใหลในสมรรถนะ เหตุผลสำคัญที่ Giulia และ Stelvio ยังไม่ออกจากตลาดไปก็คือการที่ Stellantis ต้องปรับปรุงแพลตฟอร์ม เอส ที เลลา ให้รองรับเครื่องยนต์สันดาปได้ด้วยแผนเดิมของพวกเขาคือการเปิดตัวรุ่นใหม่แบบ อี วี Only หรือรถไฟฟ้าล้วนเพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายแบรนด์ที่จะเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่กระแสการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคของรถ อี วี ที่ช้ากว่าคาด เพราะผู้ซื้อจำนวนมากยังลังเลกับราคาที่สูง หรือความกังวลเรื่องระยะทางขับขี่ทำให้ Alfa Romeo ต้องยืดเวลาช่วงเปลี่ยนผ่านออกไปและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การ ตัดสินใจนี้อาจดูอนุรักษ์นิยมแต่จริงๆแล้ว มันเป็นกลยุทธ์ฉลาดเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิม ในขณะที่พัฒนารถไฟฟ้าหากคุณเป็นผู้ที่ชอบรถเบนซินดั้งเดิมคุณอาจเห็นด้วยแต่ใครที่อยากเห็นอนาคตสีเขียวอาจมองว่ามันล่าช้าจนเกินไปนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง ซี อี โอ คุณเซนโทฟุซิไลเผยว่ารุ่นต่อไปของทั้งสองจะยังมีเครื่องยนต์สันดาปให้เลือก โดยอาจใช้เครื่องยนต์ Hurricane Twin Turbo Inline หก จาก Dodge Charger รุ่นใหม่ หรืออาจเลือกขุมพลัง วี หก จาก Maserati สำหรับรุ่น Quadrifoglio ก็เป็นได้ ซึ่งจะช่วยต่อยอดเอกลักษณ์ของรถสมรรถนะสูงสายพันธุ์อิตาเลียนให้คงอยู่ต่อไปเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงเครื่องยนต์เหล่านี้เหมือนหัวใจที่เต้นแรงของรถ Hurricane Twin Turbo ให้แรงบิดสูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมือนกับการเร่งทะยานบนสนามแข่ง เอฟ หนึ่ง แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การนำเครื่องยนต์จากแบรนด์อื่นมาใช้อาจถูกมองว่าเป็นการผสมผสานที่สร้างสรรค์ หรือบางคนอาจเห็นว่ามันทำให้ Alfa Romeo สูญเสียความบริสุทธิ์แบบดั้งเดิมคุณคิดอย่างไร นี่คือการผสมระหว่างนวัตกรรมกับการรักษาประเพณีที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียงได้เลย ในขณะที่หลายค่ายรถกำลังเร่งเปลี่ยนผ่านสู่ยุคไฟฟ้า Alfa Romeo กลับเลือกแนวทางรักษารากเหง้าและแต่งเติมอนาคตที่กำลังเข้ามาโดยให้ Giulia และ Stelvio อยู่รอดอย่างสง่างาม ด้วยสมดุลระหว่างอารมณ์สปอร์ตแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่ ที่กำลังมาวิญญาณของ Alfa ที่ไม่ยอมสยบให้ความจำเจของโลกยานยนต์ยุคใหม่ นี่คือสิ่งที่ทำให้แบรนด์นี้ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ แต่เป็นตำนานที่ยังคงเต้นแรงอยู่ในใจแฟนๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ในยุคที่เทสลาและค่ายอื่นๆ มุ่งเน้น อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Alfa Romeo อาจถูกวิจารณ์ว่าเก่าค้างแต่กา รักษาเครื่องยนต์สันดาปไว้สามารถดึงดูดลูกค้าที่ชอบความเสียวของการขับขี่จริงๆ เช่น การเปลี่ยนเกียร์ด้วยมือหรือเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องอย่างไรก็ตามบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการต่อต้านกระแสโลกที่กำลังเปลี่ยนไปคุณเห็นด้วยหรือไม่ ที่มามอเตอร์หนึ่ง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot motor หนึ่ง dot com slash new slash เจ็ดเจ็ดหกสี่สองหก slash f ขีด romeo ขีด julia ขีด production ขีด extended slash Alfa Romeo Alfa Romeo Giulia Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio Alfa Romeo Stelvio Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio คุณคิดว่าการตัดสินใจของ Alfa Romeo ในการยืดอายุรถยนต์สันดาปนี้อาจขัดแย้งกับเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคไฟฟ้าหรือไม่ หรือมันเป็นทางเลือกที่ฉลาดในตลาดที่ยังต้องการรถแรงแบบดั้งเดิม แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมบอกว่าคุณชอบรุ่นไหนระหว่าง Giulia กับ Stelvio มากกว่ากันนะ